Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปรีวิวนะคะ ตัวเมือง Emmeloord เนาะก็คือเป็นเมืองที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะคะ ยังไม่เคยได้ไปรีวิวเลยเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆเมืองนะคะ วันนี้ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของเข้าบ้านด้วย แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะ มีอะไรบ้างแล้วก็มีแบบไหนบ้างเหมือนบ้านเราไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันค่ะ อันนี้จะเป็น Poiesz นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตในหมู่บ้านเนาะแต่ละหมู่บ้านเขาก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในแต่ละเมืองนะคะเขาก็จะมีหอนาฬิกาตั้งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจอดรถนะคะ ไว้ที่ลานจอดรถก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินรอบเมืองค่ะ อันนี้คือลานจอดรถนะคะ ก็จะมีทั้งจักรยานรถยนต์เนาะจอดฟรีนะคะ ที่นี่ไม่เสียเงินเนาะเราจอดรถกันแล้วนะคะ ไม่ไกลเนาะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปเดินชมรอบเมืองก่อนนะคะ หลังจากเดินชมรอบเมืองแล้ว เดี๋ยวจะพาไปซื้อของกันค่ะ อันนี้จะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะเพิ่งสร้างเสร็จเนาะตอนที่ย้ายมาอยู่ใหม่ๆ ยังไม่สร้างนะคะ อันนี้เพิ่งเสร็จเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆ กึ่ง hotel กึ่งร้านอาหารด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นร้านอาหารที่มีอาหารไทยด้วยเนาะเขาจะมีต้มข่าไก่ด้วยนะคะที่นี่ <laughs> นี่ก็จะเป็นในเมืองนะคะ เมืองของเราที่นี่จะมีโรงหนังด้วยนะคะ จะมี theater เนาะนี่นะคะ เป็นบริเวณรอบๆเมืองนะคะ อันนี้จะเป็นร้านอาหารจีนกับฝรั่งเศสนะคะ ในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็คือเขาจะไม่มีห้างร้านใหญ่ๆเหมือนบ้านเราเนาะ เขาจะมีเป็นร้านแบบนี้นะคะ ก็คือจะให้เช่านะคะเปิดร้านขายเสื้อผ้าขายรองเท้า หรือเปิดร้านอาหารเบเกอรี่ coffee คาเฟ่อะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น ร้านประจำนะคะ Only จะลดราคาเยอะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นร้าน C&A ขายเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ เจ้าของจะเป็นคนดัชเลยนะคะ อันนี้แบรนด์ของดัชเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเหมือนสมุนไพรยาทั่วไปพวกวิตามินทั่วไปนะคะ Holland Barrett อันนี้ร้านเฮมานะคะ จะเป็น ร้านกึ่งเป็น ร้านอาหารด้วยแล้วก็เป็นร้านช้อปปิ้งด้วยนะคะ จะมีช้อปปิ้งพวกเสื้อผ้าต่างๆ แล้วเขาก็จะมีร้านอาหาร นะคะ อันนี้เป็นร้านจักรยานนะคะ มีจักรยานอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ อุ้ยตัวนี้น่ารักจัง นี่นะคะ Yeah. อันนี้ก็จะเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของประเทศโปแลนด์นะคะขายอาหารสินค้าของโปแลนด์เนาะ อันนี้ก็จะเป็น Office Off เนาะ ก็คือสินค้าราคาถูกนะคะ ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งรองเท้ากันนะคะ ชื่อว่าร้านสกาปิโนนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ
อันนี้ 15 ยูโรนะคะ ไปจ่ายเงินกันค่ะ ก็ได้รองเท้ามานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งนะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ อันนี้ยัมโบ้นะคะ นี่นะคะเขาก็ยังมีมาตรการอยู่เนาะ แต่ละซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้ยัมโบ้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ประจำประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะ ก็เจ้าของเขาก็จะเป็นคนเนเธอร์แลนด์เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นร้านโกฟนะคะ โกฟนี่ก็คือบริษัทหลักบริษัทใหญ่หรือว่าเจ้าของบริษัทก็คือมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ บริษัทใหญ่เขาจะอยู่ที่บาเซลสวิตเซอร์แลนด์เนาะเขาก็จะมีสาขาทั่วยุโรปนะคะ เป็นร้านโกฟนี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตลีโดนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตประจำประเทศเยอรมันนะคะ เจ้าของจะเป็นคนประเทศเยอรมนีเนาะ เขาจะมีสาขาทั่วยุโรปนะคะ อันนี้ก็บิ๊กบาซ่านะคะ จะเป็นขายสินค้าทั่วไปนะคะ อันนี้ Action นะคะ Action เจ้าของก็คือเป็นของประเทศเนเธอร์แลนด์เองนะคะ Action จะเป็น ขายสินค้านะคะ ทั่วไปอุปกรณ์อย่างเช่น จานชามถ้วยแก้วนะคะ มีเสื้อผ้ารองเท้าอุปกรณ์จัดงานวันเกิดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ไม่มี โซนอาหารนะคะ และอยู่ใกล้กันนะคะ จะเป็น Aldi เนาะซูเปอร์มาร์เก็ต Aldi นะคะ ก็จะเป็นขายอาหารขายสินค้าทั่วไปเหมือนกันนะคะ ผักผลไม้เนื้อสัตว์เนาะ อันนี้เจ้าของจะเป็น ประเทศของประเทศเยอรมนีนะคะ อันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตประจำประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็ข้างๆนะคะก็จะมีวีบราเนาะ อันนี้วีบรานะคะ ขายสินค้าทั่วไป ไม่มีโซนอาหารนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตลีโดนะคะ ก็คือเป็นร้านประจำเนาะ จะไปซื้อนะคะผักนะคะ แล้วก็ เครื่องต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทำผัดไทยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูผักนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวเรามาจ่ายเงินกันนะคะ ก็สแกนบาร์โค้ดตรงนี้นะคะ อันนี้ผักไม่มีบาร์โค้ดเราก็ต้องมาเลือกตรงนี้นะ ใส่จำนวนแล้วก็ใส่ อันนี้กล้วยไม่มีบาร์โค้ดชั่งกิโล Banana โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตสุดท้ายกันนะคะ ไปอัลเบอร์ไทกันค่ะ
นี่นะคะ อันนี้คือ Albert Heijn นะคะ เป็นภาษาดัตช์เนาะ จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของดัตช์นะคะ ของที่นี่เลยนะคะ ประจำประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ที่นี่ เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตสุดท้ายแล้วนะคะที่อัลเบอร์ไทน์เนาะ คลิปนี้นะคะก็จะรีวิวให้ดูคร่าวๆนะคะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขามีซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ จะรีวิวให้ดูนะคะว่าแต่ละซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาขายอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เป็นแบบไหนบ้างด้านในนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวกำลังจะกลับไปทำผัดไทยกินกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะค่ำแล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ